นะครับเอออีลาเต้โทรไปประมาณนะครับบ่ายสี่โมงอ่ะ นะครับไปจำเลยไม่รับสายสายลุงมงคลรายงานมาแล้วนะครับไม่รับสาย เห็นไหมล่ะเออแต่เขาคุยในกลุ่มเดียวกันไว้ลาเต้โทรมานะครับอืม นะครับเออแต่มันแต่แต่จำเลยไม่รับสายไม่รับสายแล้วนะครับมันจะรับอะไรอ่ะ นะครับเนี่ยเห็นไหมล่ะ นะครับมันยิ่งด่านะครับเนี่ยนะ นะครับ เอฟ ซี มันจะกลับไปไหนนะครับ เอฟ ซี จะกลับมาหาจำเลยไหมไม่กลับแล้ว นะครับเห็นไหม นะครับไม่กลับแล้วนะครับมันจะกลับไปไหนอ่ะถ้ามันไม่อยู่นะครับกับอีลาเต้มันก็ไปหานะครับปู่มุนี นะครับนะมารายงานตัวแล้วครับลุงมงคลสวัสดีนะครับนะนะครับจ้อยธรรมดาโลกไม่จำสวัสดีนะครับอ่านแล้วเป่งๆนะครับนะนะครับสายเยอะจังนะครับคนเดียวนั่นแหละ นะครับอืมมันจะเยอะแยะหาอะไรนะครับนะมีอยู่คนเดียว นะ อย่าไปพูดว่าเยอะสินะครับนะเดี๋ยวมันไล่เดี๋ยวจำเลยมันไล่ YouTube ออกจากสถานที่นั้นหมดตายเลยนะลุงมงคลไม่รู้เลยนะนะครับนั่นแหละนะครับวันที่นะครับวันที่ห้าวันวันที่สามน่ะนะครับสามประมาณนะครับบ่ายสี่โมงกว่าๆนะ นะครับเห็นไหมแล้วเป็นไงล่ะนะครับเดี๋ยวนี้นะครับไม่เอาแล้วเหรอนะครับผู้หลักผู้ใหญ่อะนะครับไอ้นั่นน่ะนะครับเจ้าขุนมูลนายไม่เอาแล้วเหรอเมื่อก่อนว่าจะช่วยได้นะครับคนถ้ามันไม่ผิดจริงเนี่ยนะครับมึงก็สู้ตามกระบวนกฎหมายดิ นะครับนี่นะครับมันผิดไงนะครับเรารู้ถึงว่านะครับไอ้จำเลยนะครับเรามองที่ว่ามันด่ามันกล้าด่าอีลาเต้หมายความว่านะครับ เมื่อก่อนเนี่ยที่มัน เอออหอหมกกับอีลาเต้มันคิดว่าอีลาเต้จะช่วยมันให้หลุดพ้นคดี นะครับอีลาเต้หลอกมันไว้ นะครับแต่มาถึงปัจจุบันมันรู้ว่าอีลาเต้ช่วยอะไรมันไม่ได้ นะครับช่วยอะไรมันไม่ได้นะครับเพราะหลายๆคนอีลาเต้มันโกหกกับเรื่องไอซออ่ะ นะครับอ่านะครับเรื่องไอซอมันสร้างเรื่องไอซอขึ้นมากับมีใครอ่ะมีตาทิ้งโหนงด้วยนะครับนี่มีใครนะมีปู่มุนีนะครับนะนะครับปู่มุนีนะครับมีตาทิ้งโหนงแล้วก็ไอเตี้ยนะครับไอเตี้ยมึงอย่าปฏิเสธนะว่าไม่รู้นะครับนะไอ้นี่นะครับโกหกนะครับไอตอแหลนะครับไอเตี้ยนี่นะนะครับโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลนะไอเตี้ยนี่นะนะครับนะบอกว่าไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่องไอซอเนี่ย นะครับนะมันน่ะก็ตัวดีเลยนะครับเห็นไหมนะเออเมื่อก่อนการันตีด้วยนะว่าไอซอมีจริงอ่ะเห็นไหมนะครับไปดูคลิปเก่าเนี่ยนะครับมันการันตีด้วยนะว่าไอซอเนี่ยกับมีตัวจริงนะครับมาหลังจากนะครับนั้นมานะครับมาทะเลาะกันกับนะเนี่ยนะครับมันบอกว่ามันถูกหลอกกับ เอฟ ซี นะครับอืมนะครับเพื่อนเพื่อนเราถูกหลอกด้วยกันนะครับเห็นไหมก็ เอฟ ซี ที่ไปฟังมันไปก็ควายทั้งนั้นน่ะเห็นไหมล่ะควายทั้งนั้นนะครับถ้าไปฟังไอ้เตี้ยนี่นะไปฟังนะครับนะครับไอ้ไอ้คนเลี้ยงหมาเนี่ยนะนะครับพวกนี้โง่ทั้งนั้น นะครับนะเป็นคนควายอ่ะนะครับควายทั้งนั้นนะครับนะมันไม่มีทางให้ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับมันไม่มีประโยชน์เลยไปได้มันน่ะถามว่าถ้าไปเชียร์จำเลยได้อะไรมันไม่ได้หรอกนะครับนะไปเชียร์จำเลยพ้นผิดนะมันไม่พ้นหรอกมันไม่หลุดไม่หลุดไปจากความผิดหรอกนะครับถ้าเข้าไปดูเข้าไปดูนะครับสุเทพนะครับเพื่อนรักลุงมงคลนุ่นนะครับนะเออนะครับอย่าไปดูนะครับอย่าไปดูไอ้เตี้ยมันนะครับไปดูสุเทพเพื่อนรักลุงมงคลของแท้แน่นอนนะครับนะนะครับทำไมมันไม่รับสายครับลุงลุงมงคลก็งงนะนะครับอืมนะครับลุงมงคลก็ไม่รู้เรื่องนี้นะนะครับอ่ามันบอกว่านะครับก็บอกนะครับนะครับนะว่านี่มาดามโทรมาอีกแล้วนะครับนะ แค่นั้นแหละนะครับแล้วมันก็ไม่พูดนะครับไม่พูดมันพูดแค่นั้นแหละว่ามาดามโทรมานะครับนะ เออ โป๊ะแตกทุกวันครับต้มยำลมนี่นะงานเลี้ยงนะครับใกล้เลิกลานะครับนะจอยธรรมดาสวัสดีครับพี่วาสนานะครับไม่ใช่ลุงบอกมาดามโทรหาจำเลยนะครับแต่มันไอ้จำเลยไม่รับสายนะครับพี่เลยอยากรู้ว่าทำไมไม่รับสายนี่ครับนี่แหละนะครับนะมันก็ไม่รู้นะครับเห็นไหมก็หลังจากนั้นมามันก็มาด่าไอ้มาดามนี่แหละ นะครับเห็นไหมนะนะครับเพราะไม่ให้ประโยชน์กับมันนะ นะครับนะเพราะไม่ให้ไม่ให้ประโยชน์กับมันมันนะครับไม่มีประโยชน์แล้วไง นะครับอืมเราไม่มีอะไรยังอยู่นะครับนะไม่มีประโยชน์กับมันมันจะมีประโยชน์ทำไม นะครับนะมันไม่มีประโยชน์อ่ะ นะครับช่วยมันไม่ได้แล้วอ่ะทุกวันนี้นะครับมันต้องเอาเงินไปจ้างนะครับทนายนะนะครับแล้วมันต้องขายของนะครับแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเห็นไหมล่ะนะครับ เอฟ ซี นะครับกระเป๋าหนักๆมันไม่อยู่แล้ว นะ เอฟ ซี กระเป๋าหนักๆมันไม่อยู่แล้วนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะนะครับนะไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับนะขอบคุณมากนะครับ